ซินแสเป็นหนึ่ง เปิดปีชอช้างงองูสองห้าหกเจ็ดก่อนใคร ปีไหนชงแล้วปังชงแล้วพัง ซินแสเป็นหนึ่ง หมอดูตัวท็อปของวงการที่วันนี้จะมาเปิดปีชงก่อนใครสำหรับปีหน้า ปีไหนจะชงปัง หรือปีไหนจะชงพังรวมทั้งเผยเคล็ดลับมูเตลูที่พม่า มูอย่างไรให้ได้เงินล้าน เปิดสถานที่มูใหม่ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ปีนี้เป็นปีกระต่ายกระต่ายตื่นตูมอยู่แล้วจะมีประเด็นปัญหามากมายส่งต่อไปปีมะโรง มะโรงคือความร้อนปีหน้าต้องระมัดระวังมากๆปีชงมีสี่นักษัตรที่ต้องระมัดระวัง ปีแรกที่ชงคือปีอะไร คนเกิดปีจอต้องระมัดระวังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีจอต้องระมัดระวังให้มากเรื่องคำพูดคำจา เพราะส่วนใหญ่ปีจอเป็นคนตรงมากปีหน้าทำให้เยอะพูดให้น้อยคุณจะได้ไม่ผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น ต้องระมัดระวังค่ะ คำพูดจะทำให้ทุกอย่างพลาดหมดต้องนิ่งให้มากที่สุด วิธีแก้คือให้เราบริจาคหรือให้อาหารหมาจรจัดเป็นการแก้เคล็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะโชคดีมากๆ ปีต่อไป ปีมะโรงที่ผ่านมาปีมะโรงเป็นคนจิตใจดี ที่สำคัญปีหน้าปีมะโรงต้องระมัดระวัง ถูกคนมาเอาผลประโยชน์จากสิ่งที่ทำ ต้องระมัดระวังให้มาก คุณธัญญาต้องระวังปีหน้าต้องทำธุรกิจเพิ่มอีกหลายตัว ปีมะโรงเป็นคนมีเมตตาแต่ความเมตตาปีหน้าต้องระมัดระวังให้มาก เมตตาปั๊บอาจมีเรื่องเสียหายครั้งสำคัญ เกิดจากความไว้วางใจวิธีการคือให้สักการะองค์พญานาคราช หรือองค์เทพมังกรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยไปกราบขอพรฝากให้ตัวเองเป็นบุตรบุญธรรม ให้ท่านดูแลเราหน่อยทุกอย่างจะดีค่ะคุณขา ปีที่สามคนเกิดปีฉลูคนเกิดปีฉลูส่วนใหญ่ขาดความมั่นใจในตัวเอง ลองสังเกตตัวเอง คนเกิดปีฉลูไม่มั่นใจตัวเองแต่อดทนยอมทนทุกอย่างบางทีเรื่องสามีก็ทนอยู่นั่นแหละ แต่พอถึงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณต้องไม่อดทนต่อไปแล้วคุณต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าทำ ถ้าทนมากเกินไปคุณจะโดนเอาเปรียบตลอดทั้งชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าคุณยังอดทนอยู่วิธีการง่ายมาก คือให้มีการร่วมไถ่โคกระบือแค่นั้นเองเคล็ดลับง่ายๆทำเพื่อความสบายใจ ความถี่ในการไปแก้เคล็ด ในหนึ่งปีเราทำสักครั้งก็ได้ขอให้ได้แก้เคล็ดแล้วทุกอย่างจะโอเค ส่วนปีที่สี่ เป็นปีที่ชีวิตส่วนใหญ่น่าสงสาร ช่วยเหลือคนเป็นแพะรับบาปคนเกิดปีมะแม่โดยส่วนใหญ่ขอเลยค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้ามยุ่งเรื่องเพื่อนเด็ดขาดบางทีวิบากกรรมเกิดจากคุณไปยุ่งเรื่องเพื่อนมากมาย คนเกิดปีแพะต้องย้อนกลับไปดูดีๆโดยเฉพาะปีหน้าต้องระมัดระวังอย่าไปยุ่งเรื่องเพื่อนคนเกิดปีมะแม สิ่งสำคัญคือต้องหาสัญลักษณ์แพะไปชนแกะคุณเกิดปีแพะ ก็หารูปสัญลักษณ์แกะมาวางที่บ้านเพื่อจับแพะไปชนแกะในการแก้ไขต่างๆจริงๆแล้วเรื่องปีชง หลายคนถามว่าชงแต่ทำไมดีขึ้นหลายคนเขาวัดกันที่เดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม สองเดือนนี้ถ้าดีแสดงว่าปีหน้าคุณไม่ชงแต่ถ้าสองเดือนสุดท้ายคุณเกิดเหตุใดๆก็ตาม แสดงว่าปีหน้าคุณอาจชงได้พฤศจิกายนธันวาคมต้องไม่เจออะไรเลยต้องมีโง่เฮงที่ดีต้องสวยสดใสต่อให้เกิดปีหน้าคุณก็ไม่ชง ถ้าไม่ชงปีหน้าแล้วสองเดือนนี้อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องเกิดราว ถ้าไม่ใช่เรื่องของเราไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นเรื่องของเราต้องระมัดระวังกำลังเข้าสู่ปีชง เดือนนบยธันวาคมต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเรื่องพี่ย่ากับพี่หนิงอยากโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไหม เราสายมูปีหน้าเราควรมูที่ไหนและจะเฮงตลอดต่อให้คนชงด้วยนะ พี่ย่ากับพี่หนิงเพิ่งเห็นว่าอาจารย์เมื่อสองสามเดือนที่แล้วเราหนีรายการไปพม่า แล้วเราไปถึงสองที่ด้วยกันพอไปปั๊บเรากลับมาปังมาก เป็นหนึ่งในวิธีการแก้ชงคือให้ไปมูที่พม่า ถูกต้องค่ะสมัยก่อนตอนวัยรุ่นทำไมหลายคนโดยเฉพาะนักธุรกิจเขาบินเช้าเย็นกลับเราเคยสงสัย บางคนหลายร้อยล้านพันล้านหรือดาราบางท่านเขาบินไปเช้าไปพม่าแล้วเย็นกลับมาคุณไปเพื่ออะไร ไปเสียตังค์ทำไมคุณรู้ไหมที่พม่าโดยเฉพาะชเวด้ากองเวลาไปขอพรแล้วสมความปรารถนา นักธุรกิจหลายคนเขาไปแล้วได้เขาปังพอถึงคิวเราพอพูดถึงพม่าเราคิดหนักนิดนึง เราคิดว่าไปแล้วจะยังไงจนมีโอกาสได้ไป จุดเริ่มต้นที่ไปคืออะไร เราฟังเรื่องราวมาเยอะพอมีโอกาสได้ลองไปช่วงนั้นงานก็สะดุดอะไรก็สะดุดความรักก็โอ้ย อีรุงตุงนางวุ่นวายมากจนมีโอกาสได้ไปพอไปปั๊บเราก็ตั้งจิตเราก็ว้าวกับสิ่งที่เห็น ถ้าไม่เคยไปต้องไปเราจะว้าวยิ่งใหญ่มากแล้วตัวเองรู้สึกว่าเราก็แย่อยู่แล้วเงินก็ไม่มีอยู่แล้ว โอกาสที่จะมาก็ไม่ได้ง่ายเนอะก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเราไม่ได้ท้าทายนะเราพูดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เราบอกว่าเรามาครั้งนี้เรามายากหน่อยลำบากหน่อยเราขอตั้งจิตเลยว่าถ้าการมาครั้งนี้มีพลังงานจริง ขอให้ข้าพเจ้ากลับถึงเมืองไทยขอให้ข้าพเจ้าได้สิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่ข้าพเจ้ารอคอย ตอนนั้นอาจารย์ของานพรีเซนเตอร์เพราะมันเป็นเงินก้อนใหญ่และมันเป็นไปได้ยากมาก มันไม่มีโอกาสเป็นไปได้ตอนนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ตอนขอรับรู้ถึงพลังงานไหม วันที่เราเหยียบประเทศเมียนมาเรารู้สึกถึงความศรัทธาเด็กวัยรุ่นเข้าไปปฏิบัติธรรมสักการะเราเห็นพลังงานตรงนี้คิดดูง่ายๆเวลาไปวัดเขายังให้ถอดถุงเท้าถอดรองเท้าเลย เราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอลังการแล้วเหลือเชื่อมากเราขอพรก็หวังแหละแต่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ พอกลับถึงเมืองไทยมีเอเจนซี่โทรมาเขาบอกว่าทางผู้ใหญ่สนใจลักษณะงานเป็นแบบนี้นี้เราก็ถามว่าโทษนะ ต้องบิดกันหลายคนไหมเขาบอกว่าเขาจิ้มมาแล้วว่าเป็นคุณเราก็แบบคืออะไรเหรอ สุดท้ายก็มีการนัดวันกันเกิดขึ้นแล้วปาฏิหาริย์ล่าสุดคือณประเทศเมียนมาชเวดากอง ทำไมได้เร็วขนาดนี้ก็คิดว่าลองดูก่อนว่าได้ไม่ได้แต่พอไปถึงปั๊บทุกอย่างง่ายหมด นัดเซ็นสัญญาจนมีภาพเราเป็นพรีเซนเตอร์ได้เจ็ดหลักแล้วรู้สึกยังไงบ้างสิ่งที่ลอยมาเลยคือเจดีย์ชเวดากองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไปกราบมาก็ต้องรีบกลับไปจริงๆเราแค่ขอ เราไม่นิยมบนบานศาลกล่าวเราขอเพื่อเป็นพลังใจแล้วก็เหลือเชื่อตรงที่พอมาปั๊บภาพเป็นจริงเกิดขึ้น เกิด พี อาร์ เสร็จสับว่าเราได้งานตัวนี้มันอัศจรรย์มากคิดว่าไม่น่ามาถึง เราก็คิดว่าอย่างน้อยสิ่งเหล่านี้เพื่อความสบายใจแต่ความสบายใจทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ ก็น่าเป็นเรื่องที่ต้องไปค่ะอาจารย์ยอมทิ้งงานพิธีกรไปขลุกอยู่ที่นั่นเขาว่าชเวดากองมีจุดไหว้ที่สายมูอาจไม่รู้ จริงๆชเวดากองเราไปมาก่อนโควิดแล้วนะเราไปทุกปีเราพาคนไปไหว้พระอยู่แล้ว ส่วนตัวเวลารู้อะไรต้องรู้ให้ลึกทุกครั้งที่ไปเราไปเจาะแสวงหาแต่ละพื้นที่เรารู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรขออะไรมีอะไรอีกมากมายที่เจอกับตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งพานักธุรกิจคนหนึ่งเขาอยากมีลูก เขาเป็นนักธุรกิจทำเกี่ยวกับผลไม้รายใหญ่เลยนะ เอ่ยชื่อใครก็รู้จักเขาบอกว่าอาจารย์ขาดิฉันอยากได้ลูกเราก็พาไปจุดหนึ่งที่เป็นเทพอุ้มลูกถือดอกบัว ไม่แน่ใจเขาอยากได้แฝดหรือเปล่าเขาก็ไปขอพอผ่านไปปีหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์ขาเมื่อไหร่จะจัดทริปอีก เขาจะมาขอบคุณเขาได้ลูกแล้วอีกเรื่องคือพระในตามนุษย์ผู้เฒ่าผู้แก่ในเมียนมาเขาบอกเราว่าเวลาไปเจดีย์ชเวดากอง ต้องไปเจอพระองค์หนึ่งให้ได้คือพระในตามนุษย์ไปครั้งแรกหาไม่เจอนะคะต้องมีบุญสัมพันธ์ คุณจำไว้เลยทุกเรื่องบนโลกใบนี้ต้องมีบุญสัมพันธ์ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากเจอพระในตามนุษย์จังเลยเพราะเราเดินเดินแล้วไปจุดอธิษฐาน พออธิษฐานตาซ้ายไปมองก็เจอองค์นี้ในเจดีย์ชเวดากองมีพระเป็นร้อยเป็นพันองค์ แต่ทำไมองค์นี้แปลกจังเลยก็เลยเดินเข้าไปส่องใกล้ๆโอ้โหคุณขาเป็นพระในตามนุษย์ ดิฉันก็เลยถามผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลว่าไอ้นี้คืออะไรเขาบอกว่าพระในตามนุษย์ขนลุกเลย แล้วท่านช่วยเรื่องอะไร ใครที่ทุกข์ร้อนใจทุกข์ร้อนเรื่องเศรษฐกิจค้าขายไม่ดีเรื่องอะไรก็ตามท่านเข้าใจมนุษย์ทุกคน แต่มีเคล็ดลับต้องจ้องตาท่านแล้วอธิษฐานหนึ่งข้อแล้วท่านจะสมความปรารถนา ขอได้ข้อหนึ่งค่ะทุกจุดของแต่ละที่แนะนำให้ขอข้อเดียวแล้วจะได้หลากหลายข้อเราก็เพิ่งรู้ คนเมียนมาเองมีพระอยู่จุดหนึ่งใครที่อยากเข้าวงการอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นดาราใดๆก็ตาม สุดท้ายตรงจุดนี้คนไปขอแล้วสมหวังดาราหลายคนหรือศิลปินหลายคนที่เพิ่งเริ่มต้นเขาไปขอก็สมหวัง เขาจะเขียนคำว่าสตาอะไรสักอย่างแล้วใครสายพญานาคต้องฟังให้ดีดิฉันไปแล้วขนลุกมากมาย เป็นจุดเล็กๆซอกหนึ่งของชเวดากองเราเห็นพญานาคมาทั่วประเทศแต่ที่นี่มีความพิเศษ เราก็ไม่นึกว่าเราจะไปเจอเห็นปั๊บเรารู้สึกว่าท่านอยู่ในมุมมุมหนึ่งแต่บารมีท่านแน่นมาก แล้วใครหลายคนมาขอพรแล้วพลิกเป็นมหาเศรษฐีหลายคนมากราบมาขอเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆคุณขา มีองค์แม่ยักษ์ด้วยองค์แม่ยักษ์เขาจะพลิกฟ้าพลิกดินใครมีเรื่องเดือดร้อนใจมีปัญหาใดๆก็ตาม ไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วท่านช่วยครั้งที่แล้วดิฉันไปเจดีย์ชเวดากองแล้วไปเจอองค์ท่านดิฉันก็ไปที่ต้นตำรับเลย บินไปมันดาเลเพื่อรู้ว่าประวัติความเป็นมาของท่านคืออะไร ท่านเป็นองค์เหมือนกับเป็นพระมเหสีของพระมหากษัตริย์เป็นคนสร้างแล้วโทษนะคะ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปียาวนานมาก คนไปขอแล้วสำเร็จต้องสำเร็จองค์นี้ที่ลูกศิษย์อาจารย์ที่เป็นนักธุรกิจดังมากๆแล้วมีข่าวล้มละลายแต่ฟื้นตัวภายในสาม เดือนเพราะอาจารย์พาไปมูจริงๆต้องบอกว่าหลายจุดมีเรื่องราวจริงๆเป็นอีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้คนนั้นเขาทำธุรกิจใดๆสักอย่าง แล้วเขามีปัญหาแล้วเขาบอกว่าวันนี้เหมือนเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเขาเขามาเที่ยวเพื่อให้ได้สบายใจ และเขาลองขอดูพอเขากราบสักการะกลับไปเขาขายที่ได้เลยเหมือนเขาติดเรื่องที่ที่เขาขายไม่ได้ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องมีศรัทธาและความเชื่อคนพม่าเวลาเข้าวัดเขาจะศรัทธา ไม่ใส่รองเท้าเข้าไปเลยเรื่องนี้เราเคยต่อรองขอใส่ถุงเท้าเพราะบางที่พื้นแฉะบ้างแต่เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ได้ เป็นการลบหลู่ฉันก็ถามว่าเพราะอะไรทำไมอยากรู้เขาบอกว่าความเป็นมา สมัยก่อนพม่าเจอเรื่องราวของเมืองขึ้นมีทหารฝรั่งสมัยนั้นเดินเข้าไปเจดีย์ชเวดากอง คนพม่าเห็นแล้วว่าไม่ได้คนพม่าทั้งหมดเอาตัวไปนอนบนพื้นนอนนอนให้ฝรั่งเหยียบ จนฝรั่งรู้สึกละอายแก่ใจเขาก็เดินถอยกลับยอมถอดรองเท้าเดินนี่คือเรื่องราวที่ถูกเขียนเลยนะ คุณต้องไปด้วยกายบริสุทธิ์เวลาจะขอพรพื้นต้องแตะพระแม่ธรณี ถ้าอยากขอพรได้ต้องเอาเท้าแตะพระแม่ธรณีเพื่อเป็นการเชื่อมต่อจากเท้าถึงบนฟ้า แต่ถ้าใครขอพรแล้วใส่รองเท้าขอโดยส่วนใหญ่จะไม่ได้ทุกที่นี่คือทริคและเคล็ดลับ ที่บอกว่าห้ามพูดเรื่องทองเรื่องนี้เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเราเคยจัดทริปไปครั้งหนึ่งไปพม่าเราก็คุยกับลูกทัวร์สี่สิบ กว่าคนว่าเธอขอร้องอย่างหนึ่งนะเวลามาชเวด้ากองห้ามพูดเด็ดขาดว่าฉันจะมาเอาทองคืนห้ามพูด ทองเป็นของฉันฉันจะมาเอาทองคืนขอร้องเถอะค่ะสุดท้ายเรามาในเมืองเขาจริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้ อย่าพูดดีที่สุดตกลงกันในสี่สิบคนก็โอเคได้จบพอเราเดินเข้าไปที่ชเวด้ากองก็เจอกรุ๊ปทัวร์อีกกรุ๊ป สามสิบถึงสี่สิบ คนเหมือนกันเดินใกล้กันกรุ๊ปนั้นก็เมาท์มอยกันดังมากฉันจะมาเอาทองคืน เขาไปฟังอะไรมาก็ไม่รู้เราก็มองลูกทัวร์ว่าเธอขอร้องอย่าพูดนะอย่าพูดถ้าเขาจะพูดก็ให้พูดไปเถอะ เขาก็พูดกันสนุกสนานขนลุกเหลือเชื่อคนแรกสะดุดล้มฟันหน้าแตกเลือดกบปากแล้วล้มแปลกนะ ล้มเป็นฟันปลาล้มซ้ายขวาทั้งหมดครึ่งหนึ่งเลือดกบปากเขาล้มฟาดซ้ายฟาดขวา ฉันเลยบอกว่าเห็นไหมอย่าพูดเด็ดขาดขอร้องมีไม่มีไม่รู้แต่อย่าพูด หลังจากนั้นเรากลับมานอนโรงแรมกรุ๊ปนี้ก็มานอนโรงแรมเดียวกันเช้ามากรุ๊ปนี้โวยวายว่าไม่ได้นอนเลย มีคนเอาไม้มาฟาดหน้าห้องฟาดฟาดฟาดคนในห้องก็นอนไม่ได้เหมือนมีทหารเดินข้ามเตียงไปมา ก็บอกว่าเธอไปขอขมากลางแจ้งให้ยกมือบอกว่าลูกขอขมานะถ้าพูดอะไรผิดไปทุกคนก็ยอมไปพูดซึ่งก็จบ ไม่มีอะไร องค์เทพที่ทุกคนต้องขอพรแน่ๆคือองค์เทพทันใจบางคนขอไปแค่ที่เดียวจริงๆมีสี่ที่ด้วยกัน ส่วนใหญ่จะรู้อยู่ที่เดียวถ้าหลายคนขอเทพทันใจหลายครั้งแล้วไม่ได้ผล เคยมีชาวพม่าคนหนึ่งที่พูดไทยได้เขาบอกว่ามีเคล็ดลับต้องไปขอสี่ที่นะขอที่เดียวไม่ได้สี่ ที่เป็นที่ที่มีไกลบ้างก็ตัดสินใจไปขอสี่ที่ในวันเดียวกันต้องขอเรื่องเดียวตั้งใจขอ เทพทันใจขอสิ่งใดสมความปรารถนาเทพท่านเองชี้นิ้วแต่ชี้ไปที่ไหนก็ตามสุดท้ายจะมาจบที่ชเวดากอง อาจารย์เป็นหนึ่งขออะไรกับเทพทันใจ ในชีวิตเราอยากมีโอกาสทำงานอยู่ที่หนึ่งอยากทำงานอาชีพหนึ่งซึ่งตั้งใจไปขอ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันไปขอทั้งสี่จุดเลยแต่ขอเรื่องเดียวขนาดเราไปเสนอหน้าเขาก็ไม่เอา ไม่มีใครให้โอกาสเราอาจคุณสมบัติไม่ได้ก็เลยไปขอว่าถ้าข้าพเจ้ากลับถึงเมืองไทย ขอให้ได้มีโอกาสทำงานพิธีกร เขาอยากทำพิธีกรรายการคุยแซบโชว์พี่ส้มเจ้าของรายการอยู่ดีๆเอาอาจารย์มาทำได้ยังไง ส้มอันนี้แปลกแล้วเชื่อเรื่องดลใจจริงๆนะไม่เคยมีความคิดในหัวเลยว่าจะเอาซินแสมาเป็นพิธีกร ก็ไปนั่งทานข้าวอยู่เอ็มควอเทียร์อยู่ดีๆก็นั่งเปิดมือถือ เฟซบุ๊ก ขึ้นซินแสเป็นหนึ่งกำลังไลฟ์อยู่พูดดีมากฉันฟินมากเฮ้ยเป็นพิธีกรได้อยู่ดีๆก็แวบขึ้นมาในหัว เอาคนนี้เป็นพิธีกรฉันโทรหาเลยอันนี้เทพดลใจหรือเปล่าหัวเราะ เราคุยไปคุยมาเราเลยทำคุยแซบโชว์ทราเวลพาไปมูเลยองค์เทพทันใจสี่องค์จะได้ไปไหม ซินแสเป็นหนึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจได้ไปแค่จุดเดียวหรือสูงสุดน่าจะสองจุด แต่สี่จุดโดยส่วนใหญ่ค่อนข้างยากมากแต่ครั้งนี้เราจะทำสิ่งนั้นให้เป็นจริง คุณจะได้ขอพรให้สมหวังสมปรารถนาแบบที่เราขอเวลาแม่ไปมูที่ไหนแล้วไม่สมปรารถนาเพราะมูไม่ถูกที่ ส้ม เมืองอื่นจะได้สมปรารถนา แต่ที่พม่าไปไหว้ที่พระเจดีย์ส้มเคยไปไหว้แล้วแต่ไม่ได้ ก็แชร์ให้อาจารย์ฟังอาจารย์ถามว่าพี่ส้มไหว้แบบไหน ปรากฏว่าผิดหมดเลยจะผิดหมดทุกสิ่งอย่าง เราไปแบบคนไม่รู้สิ่งที่เราพูดมันผิดหมดเลย เรื่องชื่อจริงอีกมีใครรู้ไหมถ้าคุณบอกชื่อ แล้วไม่ใช้ชื่อจริงที่คุณเกิดตั้งแต่แรก คุณไปขอคุณก็ไม่ได้ ซินแสเป็นหนึ่ง สุดท้ายท้ายสุดใครเปลี่ยนชื่อมาแล้ว ขอชื่อใหม่คุณจะไม่สมปรารถนาเพราะชื่อเดิม เป็นชื่อที่สวรรค์รับรู้เวลาขอพรให้ใช้ชื่อเดิมเสมอชื่อเดียวและชื่อแรกที่พ่อแม่ตั้งให้ สวรรค์เทวดาจะรับรู้หลายคนส่วนใหญ่ขอแล้วไม่ได้เพราะคุณใช้ชื่อใหม่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ที่พม่า ทุกที่ให้ขอแบบนี้ คลิปสัมภาษณ์ซินแสเป็นหนึ่ง